สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้ Muuyehn Studio เป็นตอนปฐมฤกษ์ ของ Garden design 101 หรือการออกแบบสวนขั้นต้น ผมจะพาทุกท่านลงมือทำไปพร้อมๆกัน ทั้งนี้เนื่องจากว่าคนรักและชื่นชอบต้นไม้โดยส่วนใหญ่เป็นทุนเดิม ก็รักและชื่นชอบต้นไม้อยู่แล้ว เราก็อยากจะนำต้นไม้ของเรานั้นไปประดับตกแต่ง เราก็เริ่มต้นจากโจทย์ง่ายๆในวันนี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่สวนหน้าบ้านซึ่งมีความกว้างไม่มากนัก โดยโจทย์วันนี้ก็เป็นสวนที่อยู่หน้าบ้าน เป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านข้างโรงจอดรถที่ชี้อยู่ในขณะนี้นะครับ และนอกจากนี้ด้านหน้าก็จะเป็นถนนทางเข้าหรือเป็นถนนสาธารณะของหมู่บ้าน และแน่นอนครับทางด้านขวามือนี้ ก็เป็นพื้นที่ของเพื่อนบ้าน ซึ่งเราอยากมาใช้สวน แต่เราก็ไม่อยากจะให้มีสายตาของเพื่อนบ้านเข้ามาจับจ้องมองในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวของเรา เราไปดูเงื่อนไขของการออกแบบสวนกันครับ ว่า ในพื้นที่สาธารณะที่มองจากถนนเข้ามานั้นก็ไม่ควรจะเห็นพื้นที่สวน ของท่านที่เป็นเจ้าของบ้านนี้โดยตรง เพราะว่าอยากจะใช้ตัวพื้นที่สวนหน้าบ้านนี้มากไปกว่าการนั่งมองเพียงอย่างเดียว อยากเข้ามานั่งทำกิจกรรม นั่งจิบกาแฟในยามเช้า ภายในพื้นที่แห่งนี้ด้วย นอกจากนี้ทางด้านขวามือที่เป็นบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน ก็ควรจะบดบังสายตาจากเพื่อนบ้านด้วยเพื่อไม่เป็นการรบกวนกันและกัน และแน่นอนครับ จากตัวสวนในบ้านนั้น เมื่อเข้ามาจอดรถภายในบ้านแล้ว ลงรถแล้วก็ควรจะเห็นสวนสวยๆงามๆที่สงวนไว้การดูสำหรับของคนในครอบครัวเท่านั้น โดยพื้นที่ก็มีขนาดไม่ใหญ่โตนักครับ ก็ด้านตั้งขึ้นไปหรือความกว้างนั้นก็ประมาณ 5 เมตร แล้วก็ความยาวประมาณ 8 เมตรนั่นเอง เราลองไปดูกันว่าวิธีการเริ่มต้นในการออกแบบทำอย่างไรในการออก ขั้นตอนขั้นต้นในการออกแบบเลยนะครับ เราก็กำหนดฟังก์ชันหรือกำหนดหน้าที่ให้กับพื้นที่สวน ถึงแม้ว่ามีขนาดไม่ใหญ่โต มากนักก็เพียงแค่5คูณ8เมตร หรือเพียงแค่ 40 ตารางเมตรเท่านั้น แต่ถ้าเราสามารถจะวางฟังก์ชันหรือวางหน้าที่ดีๆ สวนแห่งนี้ก็สามารถจะใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายมากๆ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ไปพิจารณาเงื่อนไขประกอบของการออกแบบสวน ด้านทางด้านขวานี้ก็เป็นทิศตะวันออก แน่นอนครับ แสงอาทิตย์ก็จะขึ้นในบริเวณนี้ แล้วในช่วงฤดูร้อนก็จะอ้อมใต้มาด้วย แล้วก็ทำให้ไปตกทางด้านทิศตะวันตก โดยทำให้พื้นที่ในส่วนนี้เนี่ยก็จะได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันเลย เพราะว่าเป็นหน้าบ้านที่หันไปทางด้านทิศใต้นั่นเอง ด้วยเหตุนี้ในการเลือกใช้พืชพันธุ์เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีว่าเราจะเลือกใช้พืชพันธุ์อย่างไรบ้าง แต่เงื่อนไขอย่างหนึ่งเลยก็คือการออกแบบพื้นที่สวนแห่งนี้เนื่องจากว่าต้องการมานั่งในพื้นที่บริเวณนี้ ผมก็เลยออกแบบให้ส่วนพื้นที่สีชมพูนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลานที่รองรับเก้าอี้รองรับม้านั่ง และก็รวมไปถึงเป็นสเปซขนาดเล็กๆที่ทำให้คนในบ้านออกมาใช้งานได้ และต้องการให้ในส่วนของดัวดาวแดงแดงเนี่ยนะครับเป็น focal point หรือเป็นจุดเน้นของสวน และนอกจากนี้อยากให้มีน้ำตกเล็กๆที่สามารถจะสร้างเสียงภายในสวนให้ได้อย่างรื่นรมนั่นเอง และแน่นอนครับว่ามีการเชื่อมโยงตัวพื้นที่จากตัวทั้งที่จอดรถแล้วก็ระเบียงหน้าบ้านเพื่อเข้ามาใช้ในพื้นที่สวนแห่งนี้ แล้วก็จะมีทางเดินเล็กๆที่ออกเดินไปในพื้นที่ข้างบ้านนั่นเอง รวมไปถึงในพื้นที่ที่เราต้องการบดบังสายตาจากด้านนอกของตัวบ้านเพื่อสร้างความเป็นส่วนตัว หรือสร้าง privacy ของสวน ไม่ให้ถูกรบกวนจากสายตาที่อยู่ภายนอกทำให้คนในบ้านนั้นสามารถจะทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น ก็จึงมีการปลูกต้นไม้ที่สกรีนแนวรั้วเพื่อทำให้บดบังสายตาจากภายนอกทั้งด้านข้างตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็คือในส่วนด้านหน้านั่นเอง และเพื่อทำให้สวนแห่งนี้สามารถจะใช้ได้อย่างรื่นรม ไม่มีแดดร้อนแรงมากเกินไปนัก การที่เราจะปลูกไม้ยืนต้นลงไปในบริเวณที่เป็นสีเขียวกลมๆตรงนี้ ก็จะทำให้เราได้ร่มเงาดีพอสมควรเลย นอกจากนี้ก็จะมีไม้เด่นไม้เน้นในตามจุดต่างๆ ที่จะทำให้สวนนั้นนอกจากเขียวขจีแล้ว ก็ยังสามารถจะสร้างความน่าสนใจ สร้างความสวยงามให้กับสวนได้นั่นเอง จุดเริ่มต้นในการออกแบบเราก็กำหนดพื้นที่ตามแนวคิดที่เราวางไว้สำหรับการแบ่งการใช้งานของพื้นที่ตามฟังก์ชัน หรือตามหน้าที่ต่างๆเหล่านั้นนั่นเอง เริ่มต้นจากการกำหนดพื้นที่ลานลงไปในพื้นที่สวนที่อยู่หน้าบ้านแห่งนี้ แล้วก็สร้างเส้นทางเชื่อมโยง โดยเป็นทางเดินทรายล้าง ซึ่ง คู่ขนานไปกับการโรยกรวดเพื่อสร้างผิวสัมผัสที่น่าสนใจ ทั้งในด้านที่เชื่อมโยงมาจากระเบียงของตัวบ้าน แล้วก็รวมไปถึงทางเชื่อมที่มาจากทางด้านโรงจอดรถนั่นเอง แต่นอกจากนี้แล้วสิ่งที่เราจะเห็นได้อย่างเด่นชัดเลย ก็คือผนังน้ำตกที่เป็นน้ำตกแบบประดิษฐ์ สร้างเสียงให้กับสวน สร้างความร่มรื่นฉ่ำเย็นให้กับตัวสวนแห่งนี้ด้วย โดยความสูงของน้ำตกก็ประมาณสัก 2 เมตร ทำให้ได้เสียงอย่างสม่ำเสมอ จากภาพสเก็ตเมื่อสักครู่นี้เราก็แปลงมาเป็นภาพ 3 มิติเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้น ในการออกแบบสวนนั้นเราสามารถจำแนกแยกแยะองค์ประกอบที่อยู่ในสวนได้ 2 ส่วนสำคัญก็คือส่วน Hardscape ก็คือส่วนพื้นผิวแข็งต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถจะลงไปใช้ทำกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางเดินพื้นกรวด ลานหรือระเบียงตัวบ่อน้ำผนังน้ำตกต่างๆเหล่านี้ ในที่นี้เราก็จะเห็นแล้วว่าจะมีลาน แล้วก็จะมีพื้นที่สวนที่เชื่อมโยงกับตัวพื้นที่จอดรถ เราก็วางตัวพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ให้สามารถมีพื้นที่กว้างพอสมควรที่จะรองรับกิจกรรมการเกิดการใช้งานภายพื้นที่สวนของเรานั่นเอง ต่อมาเป็นการเลือกใช้วัสดุพืชพันธุ์หรือที่เราเรียกว่า softscape พืชพันธุ์ต่างๆเหล่านี้เราก็ดูตามหน้าที่การใช้สอยของมัน โดยเริ่มต้นจากไม้ยืนต้นก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการสร้างร่มเงาให้กับพื้นที่ของสวนแห่งนี้ เนื่องจากว่าเป็นหน้าบ้านที่หันไปทางด้านทิศตะวันตก แดดจะร้อนมากๆเลยครับ ด้วยเหตุนี้เราจึงเลือกใช้ต้นไม้ที่มีคุณสมบัติในการให้ร่มเงาได้เป็นอย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆ ในที่นี้เราก็อาจจะมีคุณสมบัติรองลงมา เช่น มีดอกสวยด้วย แล้วก็รวมไปถึงดอกรับประทานได้ด้วย ถ้าเข้าเกณฑ์ในลักษณะนี้ ร่มเงาได้ด้วย ดอกนำมาประดับตกแต่งได้ด้วย แล้วก็รับประทานได้ด้วย แคนาก็อยู่ในข่ายที่จะนำมาใช้ประดับตกแต่งในพื้นที่แห่งนี้ แต่ถ้าอยากได้ทรงสวยเป็นต้นไม้ทรงพีระมิดขึ้นไป แล้วก็ทรงโปร่งสักนิดหนึ่ง เจ้า Silver Oak ก็เหมาะอย่างยิ่งเลย หรือถ้าจะเลือกชื่อไม้ที่ชื่อดี แล้วก็ฟอร์มสวยด้วย เจ้าต้นลำซำก็เหมาะอย่างยิ่งเลย ต่อมาครับเป็นไม้ที่เป็นไม้พุ่ม และทำหน้าที่ในการบดบังสายตาจากภายนอก ที่ผมชี้อยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นข่อยก็ได้ จะเป็นโมกก็ได้ หรือแม้กระทั่งจะเป็นไทรเกาหลีก็ได้ มีคุณสมบัติคือให้พุ่มใบแน่น แล้วก็ปลูกในระยะแรกก็สามารถจะสูงบดบังสายตาได้เลย ก็สามารถจะเลือกทั้งแปลงนี้ แล้วก็แปลงที่อยู่ด้านหลังน้ำตกนี้ ก็เป็นเจ้าโมก เจ้าข่อย แล้วก็รวมไปถึงไทรเกาหลีได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไม้พุ่มที่อยู่ใต้บริเวณต้นไม้ใหญ่แห่งนี้ เนื่องจากว่ามีร่มเงา ทึบพอสมควร ไม้ที่อยู่ตรงนี้ได้ดี แล้วก็ให้ผิวสัมผัสที่ไม่ละเอียดมากนัก ก็เป็นต้นหนวดปลาหมึก ทั้งจะเป็นหนวดปลาหมึกแคระด่าง แล้วก็รวมไปถึงหนวดปลาหมึกแคระเขียวก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับต้นนี้ก็อาจจะเป็นต้นไม้ที่ให้สีสัน สีเหลืองทอง สีแดงได้หมดเลยนะครับ ผมแนะนำให้เป็นพวงทองต้น ก็จะเลี้ยงง่ายเลย สำหรับแปลงต้นไม้ต้นเล็กๆที่คอยทอนสเกลของต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มสูงที่เป็นฉากหลังในการบดบังสายตานั้น ตรงแปลงเล็กๆตรงนี้เราก็สามารถจะใช้เป็นเฟิร์นบอสตันหรือเฟิร์นใบมะขาม นอกจากนี้ต้นไม้พุ่มที่อยู่ด้านในแล้วก็ให้ดอกที่มีสีสันสดใสแบบนี้ เราอาจจะเลือกเป็นเอื้องไหมนาอินโด ซึ่งอยู่ในพื้นที่ก็เหมาะมากๆเลย แล้วก็ให้ทยอยให้ดอกที่มีสีสันสีแดงสดแบบนี้อย่างต่อเนื่อง และแน่นอนครับต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มสูงขนาดนี้ ก็แนะนำว่าเป็นเจ้าสนเกรวิเลีย อาจจะเป็นสีขาวก็ได้ สีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้ แต่แนะนำว่าเป็นสนเกรวิเลียที่มีการเสียบยอดบน silver oak แล้ว จะได้เป็นไม้พุ่มสูงขึ้นมา แล้วก็ทำให้ได้ระยะมุมมองที่สวยงาม แล้วก็ทำให้สวนของเราเขียวขจี อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นต้นที่มีลักษณะเด่นชัดเลยก็คือหมากแดง เราอาศัยตัวกาบใบของเขา สร้างสีสันในการเรียกร้องความสนใจให้คนเดินเข้าไปชื่นชมในระยะใกล้ๆ และนอกจากนี้เราก็จะเห็นตัวส่วนที่เป็นส่วนเด่นของสวนเลย ก็คือตัวผนังน้ำตกที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทำให้คนที่นั่งอยู่ในสวนนั้นก็จะได้ยินเสียงที่ราบเรียบสม่ำเสมอทำให้เราหลงลืมเสียงดังกระทึกที่อยู่ภายนอกไปได้เยอะเลยครับ นอกจากนี้ด้านในสุดนั้นเราก็อาจจะปลูกไม้ที่ไม่ต้องการดูแลรักษามากนัก เราก็ปลูกเจ้าลิ้นมังกรด่างเข้าไปทำให้เราสามารถจะดูแลรักษาในพื้นที่ได้ง่าย สังเกตไหมครับว่าในพื้นที่สวนแห่งนี้ ผมเลือกที่จะไม่ปลูก หญ้าสนามลงไปเลย เนื่องจากว่าเราเหลือพื้นที่อยู่น้อยมากๆ การที่ปลูกหญ้าสนามลงไป ก็จะทำให้ต้องใช้ระยะเวลาในการตัดแต่งดูแลรักษา ใช้เวลาเยอะมากๆ ด้วยเหตุนี้เราจึงใช้แผ่นทางเดินปูสลับไปกับผิวกรวดนั่นเอง การออกแบบสวนขั้นต้นไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใดเลยนะครับ เริ่มต้นจากเรารู้ความต้องการของเราก่อนว่าเราต้องการใช้พื้นที่สวนแห่งนั้นไปทำอะไรบ้าง 2 รู้เงื่อนไขว่าสวนแห่งนั้นมีข้อจำกัด มีเงื่อนไขบางอย่างที่เราต้องจัดการอย่างไรบ้าง และ 3 เราเริ่มต้นจากการ วางหรือกำหนดฟังก์ชันให้กับพื้นที่สวนต่างๆเหล่านั้นก่อน แล้วค่อยลงรายละเอียดลงไปว่าตัวพื้นที่ hardscape หรือพื้นที่ผิวแข็งที่เราต้องการเข้าไปทำกิจกรรมในพื้นที่สวนแห่งนั้น เราต้องการรูปแบบแบบใด แล้วค่อยเลือกใช้ต้นไม้หรือการออกแบบ softscape หรือวัสดุพืชพันธุ์ลงไปพื้นที่แห่งนั้นเป็นลำดับสุดท้าย และแน่นอนครับ ต้องคำนึงถึงปัจจัยแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแสงในพื้นที่แห่งนั้นด้วยว่าเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชได้มากน้อยเพียงใด มือเย็นจะทำคลิปเหล่านี้มาบ่อยๆ จนกว่าหลายๆท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ จะลงมือออกแบบสวนด้วยตนเอง เป็นโดยไม่ยากเย็นแต่ประการใดเลยครับ หากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้น แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปไลน์เคมประเทศไทยในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของแอปไลน์เคมประเทศไทย นอกจากนี้สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับแอปไลน์เคมได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และนอกจากนี้แล้ว ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็น Garden Design 101 ตอนปฐมฤกษ์ลาไปแล้วนะครับ พบกันตอนต่อไปครับ